สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เลมิตรแท้ประกันภัยจะมาเสนอประกันภัยอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยพี่เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยต้องเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเจ็บเล็กเจ็บน้อยเนี่ยทุกคนย่อมเกิดอุบัติเหตุกันทั้งนั้นนะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นวิศวกรแม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆก็สะดุดล้มหรือมีดบาดได้ถูกไหมคะ ค่ะ วันนี้พี่จะมาเสนอประกันอุบัติเหตุนะคะ แบบ PLV นะคะ เป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ประกันตัวนี้อ่าเป็นประกันอุบัติเหตุน่าสนใจ เพราะว่าเบี้ยไม่แพง เริ่มต้นที่แค่ สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เท่านั้นเอง และมีความคุ้มครองหลากหลายอาชีพมาก ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน คุณครู วิศวกร มีหลากหลายอาชีพมากที่ให้เราเลือกนะคะ และก็รับบุคคลตั้งแต่ สามถึงเจ็ดสิบ ปีเลยนะคะ มีค่ารักษาพยาบาลก็สูงสุด สามหมื่น บาทต่อครั้งเลย มีความคุ้มครอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลกเลยนะคะ และที่สำคัญถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือเราไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ กรมธรรม์รอรับได้เลยด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่า PLV ตัวนี้เบี้ยที่ไม่แพงมีความคุ้มครองอะไรบ้าง เขาจะคุ้มครองในกรณีที่เสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวร สูญเสียดวงตา มีค่ารักษาต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง และที่สำคัญมีค่าปลงศพค่าใช้จ่ายในงานศพด้วยนะคะ อันนี้คือความคุ้มครองของ PLV ค่ะ แล้วเขาจ่ายยังไงความคุ้มครองอ่าตัวนี้นะคะจะจ่ายแบบอวหนึ่งก็คือจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือว่ามีการจ่ายของกรณีที่เสียชีวิตทุพพลภาพสิ้นเชิง มือสองข้างเท้าสองข้าง หรือสายตาสองข้างนะคะ พวกนี้จะจ่ายอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ในส่วนของที่ว่ามือหนึ่งข้างตั้งแต่ข้อมือหรือเท้าหนึ่งข้างตั้งแต่ข้อเท้าหรือสายตาหนึ่งข้าง ที่เสียข้างเดียวแบบนี้จ่ายที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อสนใจแล้วการซื้อกรมธรรม์เนี่ยต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้าง เป็นคนสัญชาติไทยนะคะ แล้วมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ เริ่มตั้งแต่ สามถึงเจ็ดสิบ ปี ต้องไม่เป็นผู้เป็นพิการด้วยค่ะ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานพวกนี้จะซื้อไม่ได้นะคะ ที่สำคัญไม่ต้องตรวจสุขภาพสามารถซื้อได้เลยนะคะ แต่แถลงข้อเท็จจริงตามใบคำขอนิดเดียวเองนะคะ หนึ่งท่านจะซื้อได้แค่หนึ่งกรมธรรม์เท่านั้นค่ะ แต่ กรมธรรม์ทุกกรมธรรม์มีข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นก็จะเป็นพวกเมาสุราตัวตาย หรือปวดหลังไปเสริมความงามทำฟันนะคะ พวกนี้จะไม่คุ้มครองนะคะ หรือในส่วนของการไปล่าสัตว์ แข่งเรือ แข่งรถ พวกนี้ก็จะไม่คุ้มครองเหมือนกันนะคะค่ะ อันนี้คือเงื่อนไขของความไม่คุ้มครอง เรามาดูอาชีพ มีหลายอาชีพมากเลยค่ะ เขาก็จัดเป็นอันดับอยู่ที่สี่ขั้นชั้นอาชีพนะคะ อาชีพชั้นที่หนึ่งก็คือความเสี่ยงต่ำ เป็นพวกคุณครู เป็นนักบัญชี อาชีพชั้นที่สองก็คือความเสี่ยงปานกลาง แล้วก็มีความเสี่ยงสูง และอาชีพสุดท้ายก็คือเป็นความเสี่ยงสูงพิเศษ เมื่อเรามีอาชีพที่สามารถทำได้แล้ว ก็ต้องมีอาชีพที่ เขาไม่รับทำประกันด้วยนะคะ นักกีฬาอาชีพทุกประเภทเลยนะ แล้วก็จะมีนักประดาน้ำกะลาสีเรือ และคนงานในเหมืองแร่นะคะ พวกนี้จะไม่รับทำประกันนะคะ เพราะว่ามีการเสี่ยงสูงค่ะเนี่ยจะมีที่แนะนำแผนเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเขาจะมีค่าปลงศพด้วย และก็จะมีค่ารักษาพยาบาลด้วยนะอย่างเช่นแผนที่หนึ่ง หนึ่งทับสาม จะให้ความคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทในการเสียชีวิต แต่ถ้าเกิดเสียชีวิตทางมอเตอร์ไซค์จะได้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท มีค่าปลงศพ หนึ่งหมื่น บาท มีค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ ห้าพัน บาท นะคะ เรามาดูช่วงชั้นอายุ สามถึงสิบเก้า จะจ่ายอยู่แค่ ห้าร้อยแปดสิบห้า บาท ช่วงอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเนี่ย ราคา ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะสนใจกันแล้วใช่ไหมคะ เอกสารที่ต้องพิจารณาประกันภัยมีอะไรบ้าง ก็จะมีใบคำขอให้กรอกตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ใช้บัตรประชาชน แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ และถ้าเกิดเหตุการณ์ต้องทำยังไง เข้าโรงพยาบาลในเครือเลยค่ะ ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปตามคลินิกที่ไม่ใช่โรงพยาบาลในเครือ เราก็เก็บเอกสารใบรับรองแพทย์ใบเสร็จ แล้วก็ส่งมาที่เราซื้อประกันกับเขาเนี่ยค่ะ ให้เขาจัดการหรือติดต่อบริษัทก็ได้นะคะ เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ภายหลังได้เช่นกันค่ะ สนใจที่จะทำประกันไว้ เพราะอะไรเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะเป็นคนระมัดระวังแล้วก็ตาม แต่ อุบัติเหตุใช่ไหมคะ ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าสนใจโทรมาปรึกษาขอคำแนะนำจากพี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ